สรุปไทม์ไลน์ของท่านผู้ว่าหมูป่าที่ถูกฆ่าชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ คืออาการของท่านเนี่ยออกตอนประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เริ่มแสดงอาการแต่ว่าก็คือยังไม่ได้ไปเช็คร่างกายอะไร เริ่มมีอาการปี หกหนึ่ง แต่ได้ตรวจจริงๆเนี่ยปี หกสาม ค่ะ ตรวจที่จังหวัดลำปาง ปี หกสาม เนี่ยท่านก็ได้ทำการส่องกล้องค่ะ เพราะว่ามีสัญญาณบอกว่าเลือดจาง พอไปส่องกล้องปุ๊บก็เจอเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ ศูนย์มะเร็งลำปางเนี่ยได้ทำการตรวจละเอียดแล้ว พบว่าเป็นระยะแพร่กระจายค่ะ นั่นหมายความว่าเป็นระยะที่สี่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านก็ได้รับการผ่าตัดค่ะ ผ่าตัดที่ลำปาง โดยการตัดลำไส้ส่วนที่เป็นมะเร็งออก แล้วก็ตัดตับส่วนที่มะเร็งแพร่กระจายไปด้วยค่ะ เพราะว่ามะเร็งลำไส้เนี่ย อวัยวะแรกที่มันจะไปก็คือตับนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันมีระบบหลอดเลือดดำที่ต่อเชื่อมไปกับตับ และการผ่าตัดของท่านไม่ได้ทำรอบเดียวค่ะเพราะว่าปีถัดมาคือปี หกห้า เนี่ยท่านก็ได้ไปผ่าตัดซ้ำที่ศิริราชค่ะ เพราะว่าหลักการของมะเร็งลำไส้ก็คือแพร่ไปที่ไหนต้องตามไปตัดที่นั่น ปี หกห้า ก็ได้รับการผ่าตัดอีก จนเมื่อ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ รู้สึกว่าค่าเลือดไม่ดี แล้วก็รู้สึกร่างกายอ่อนแอไม่ค่อยไหว ก็เลยต้องไปทำการรักษาตัวที่ศิริราชอีกครั้งค่ะ ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยวันที่ สิบห้า มิถุนาท่านได้ขอเพื่อไปงานแต่งงานของลูกค่ะ สิบห้า มิถุนาไปงานแต่ง แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาท่านก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ เสียใจกับการจากไปของคนดีทีนี้หมออยากจะเตือนว่าการตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะมี test ที่คัดกรองก็คือการตรวจ FIT test ค่ะ ก็คือการเอาอุจจาระเนี่ยไปตรวจพวกภูมิคุ้มกัน ถ้ามันขึ้นเป็นผลบวกเนี่ยเราก็จะต้องไปส่องกล้องค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเริ่มที่อายุ ห้าสิบ ปี แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหมอเพิ่งผ่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้อายุแค่ สี่สิบสอง ปีก็เป็นแล้วค่ะ ซึ่งก็คือมะเร็งลำไส้เนี่ยถ้าจะสงสัยว่าเป็นในอายุน้อยๆกว่า ห้าสิบ เนี่ยอาการที่นำมาส่วนใหญ่ก็คือถ่ายเป็นเลือดค่ะ ต้องลองเช็คตัวเองดูด้วย ถ้ามีอาการถ่ายเป็นเลือด ซีด น้ำหนักลด ท้องผูกสลับท้องเสีย หรือการถ่ายอุจจาระเป็นลำเล็กลง หรือว่าถ่ายแล้วรู้สึกว่าถ่ายไม่ออกท้องผูกมากๆ ถ้ามีอะไรผิดปกติมา ก็หาหมอก่อนได้ค่ะ